อาวุธใหม่ของลินในที่สุดก็ถูกนำมาใช้ในสนามรบจริงงั้นเหรอ เหยียบพวกศัตรูให้ราบคาบไปเลย จู่โจม อะไรเนี่ยระเบิดโผล่มาจากทั่วสนามรบเลยเหรอไม่ไหวแล้วแนวรบกำลังแตก บ้าเอ้ยพวกนั้นพาจอมเวทมาด้วยกี่คนกันแน่เนี่ยในรายงานไม่ได้บอกไว้เลยนี่วา หินระเบิดนี่สุดยอดไปเลยเว้ยสุดยอดจริงๆถ้ามีของแบบนี้อยู่แล้วก็ชนะแน่นอนเลย ข้าชื่อคูกะตอนนี้เป็นหัวหน้าหน่วยทหารราบที่หนึ่งแห่งกองทหารรับจ้าง หน้าที่ของข้าคือพุ่งเข้าใส่ศัตรูแนวหน้าแล้วโค่นมันลงให้ได้ นั่นคืองานของข้า และข้าก็ภูมิใจกับมันเสมอ ลูกน้องของข้าเองก็มั่นใจว่าพวกเขาน่ะทำงานหนักที่สุดแล้วก็หาเงินได้เก่งที่สุดในกองยกเว้นพวกหน่วยจอมเวทเอาไว้ก็แล้วกัน อาวุธที่ข้าใช้มาตลอดก็มีเพียงดาบเท่านั้น ไม่ว่าจะเจอศัตรูแบบไหนข้าก็ใช้แต่คมดาบนี่แหละโค่นพวกมันลงมาได้ทุกครั้งเพราะดาบคือสิ่งที่ทำให้ข้าได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เต็มที่ที่สุดแต่ทว่าช่วงนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ลิน หินระเบิดเวทกับหินจุดระเบิดแบบตั้งเวลาของพวกนั้นมันสุดยอดจริงๆเลย เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นตอนที่เด็กคนนั้นแสดงพรสวรรค์ของตัวเองออกมาให้เห็น แม้แต่ในหน่วยของข้าพวกนั้นก็ดีใจกันใหญ่บอกว่าต่อไปนี้จะโค่นศัตรูได้ง่ายขึ้นแล้ว แต่ข้ากลับรู้สึกดีใจไปกับพวกเขาไม่ได้จริงๆ ข้าเคยภาคภูมิที่สามารถโค่นศัตรูได้ด้วยฝีมือของตัวเองเพราะอย่างนั้นข้าจึงอยู่แนวหน้าและต่อสู้ด้วยศักดิ์ศรีของนักรบเสมอ ถ้าใช้หินระเบิดเวทแล้วจบง่ายๆแบบนั้นก็คงดีไม่น้อยหรอกแต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ ข้าว่ามันไม่ถูกต้อง ตั้งแต่ตอนนั้นความคิดแบบนั้นก็เริ่มเกิดขึ้นในใจของข้า ถ้าย้อนกลับไปหาต้นกำเนิดของวิชาดาบของข้ามันก็คงมาจากความจริงที่ว่าข้าเคยเป็นแค่เด็กในสลัม ข้าเติบโตมาในที่สกปรกโสมม อยู่รอดมาได้ด้วยการพึ่งพากันกับพวกกันเกฟ พูดตามตรงข้ามั่นใจในฝีมือดาบของตัวเองมาก ตั้งแต่ยังเป็นเด็กข้ากับพวกผู้ใหญ่ในหน่วยรักษาความสงบมักจะต้องสู้กันด้วยไม้กระบองแทบทุกวัน เพราะในที่แบบนั้นการฆ่าฟันมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วกันเกฟหมอนั่นต่างจากข้าโดยสิ้นเชิง ทั้งที่มาจากที่สกปรกโสมมแบบเดียวกันแต่กลับมีพรสวรรค์อันหายาก เป็นคนที่สามารถเข้าหาใครตรงๆได้เสมอ หมอนั่นเรียนรู้ท่วงท่าดาบของข้าได้ในพริบตาเดียวแค่เห็นครั้งเดียวก็จำได้หมดทุกกระบวนท่าแล้วแต่ตอนนี้กันเกฟได้เป็นหัวหน้าหน่วยไปแล้ว คนแบบหมอนั่นน่ะไม่ควรอยู่แนวหน้าหรอก ข้าไม่อาจให้ตัวเองเป็นเพียงคนที่ยืนเฉยๆดูพวกเขาแต่งแต้มเส้นทางแห่งชัยชนะได้หรอก ข้าต้องใช้ดาบของข้าเองเพื่อทำให้ความฝันของหมอนั่นเป็นจริงให้ได้ แต่เพราะมัวแต่เร่งร้อน อยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าข้ายังสู้ด้วยดาบของตัวเองได้อยู่ สุดท้าย ดาบของข้าก็เริ่มทื่อลงเรื่อยๆ พอคิดว่าจะไม่ยอมแพ้พวกที่ใช้อุปกรณ์เวท ข้าก็ยิ่งหักโหมจนตัวเองเริ่มหลงทาง ผลสุดท้าย ดาบของข้าที่เคยแข็งแกร่งนักหนากลับเริ่มทื่อและกัดกินร่างกายของตัวข้าเอง บางทีข้าอาจมาถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้วก็ได้ ว่าไงนะ ไหนแกลองพูดอีกทีสิ มา ไม่สิหัวหน้า ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับ คือผมแค่คิดว่าตอนนี้น่ะ แทนที่จะฝึกดาบอย่างเดียว น่าจะลองหาวิธีใช้หินระเบิดเวทให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้นะครับ พวกเราน่ะ เป็นทหารนะเว้ย การสู้ด้วยแขนตัวเองกับคมดาบของตัวเองนั่นแหละ คือหน้าที่ของพวกเรา มะ ไม่ใช่ไม่เข้าใจนะครับหัวหน้า แต่ว่าตอนนี้เราก็สามารถรบได้อย่างปลอดภัยกว่าเดิม แถมยังได้ผลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยนะ จริงด้วย ใช่ พอกันที ผ่านมาหลายวันแล้ว ที่ข้าออกมาฝึกคนเดียวในป่าหลังมื้ออาหารทุกคืน อีกไม่กี่วันสงครามก็จะเริ่มขึ้นอีกครั้ง ก่อนถึงตอนนั้นข้าต้องเรียกคืนความมั่นใจ และสัมผัสของคมดาบของตัวเองกลับมาให้ได้ การฝึกฟันเงา ศัตรูในภาพลวงตาที่เกิดจากพลังสมาธิขั้นสุดยอดของข้าเอง ข้าฝึกต่อสู้กับตัวตนในอุดมคติของตัวเอง ในโลกที่มีเพียงข้ากับเงาดาบของข้าเท่านั้น ไม่ได้เรื่องเลย ทุกอย่างมันแย่ไปหมด ใจข้ายังสั่นไม่หาย ดาบก็พลอยสั่นตามไปด้วย ข้าต้องหาคำตอบให้ได้ ว่าทำไมดาบของข้าถึงทื่อไป ลูกน้องของข้าเริ่มพึ่งพาหินระเบิดมากเกินไป จนลืมการฝึกพื้นฐานของทหารราบไปเสียแล้ว และนั่นอาจทำให้พวกเขาสูญเสียศักดิ์ศรีของหน่วยทหารราบไปก็ได้ ไม่สิ บางทีความคิดนั้นอาจไม่ถูกต้องทั้งหมดก็ได้ ถ้างั้นเครื่องมือเหล่านี้สามารถช่วยให้โค่นศัตรูได้ง่ายขึ้น งั้นพวกเราก็ควรใช้มันสิ มันก็สมเหตุสมผลแล้วนี่นา แต่ว่าทำไมกัน ทำไมข้าถึงยังรู้สึกสับสน ทั้งที่มันควรจะดีแล้วแท้ๆนะเพราะตอนที่ถึงยามคับขัน เครื่องมือพวกนั้นไม่ได้ช่วยอะไร สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือการเห็นพวกพ้องต้องตายไปทั้งที่ยังมีความค้างคาในใจ ตอนที่กำลังจะถูกฆ่า พวกนั้นคงได้แต่คิด ถ้ามีหินระเบิดเวทอีกสักหน่อย แต่ถ้าในตอนนั้นพวกเขายังรับฝีมือดาบของตัวเองไว้ต่อสู้ได้ บางทีพวกเขาอาจรอดมาได้ หรือไม่ก็อาจชนะไปแล้วก็ได้ แต่การตายทั้งที่ยังมีความเสียใจติดอยู่ในใจ มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน สำหรับข้า ถ้าได้ทุ่มเทจนสุดกำลังแล้วต้องตาย ข้าก็จะไม่เสียใจเลยสักนิด เพราะแบบนั้นข้าถึงอยากให้พวกนั้นได้รู้ไว้ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่สามารถพึ่งพาได้จริงๆ ก็คือฝีมือของตัวเองเท่านั้น ใครอยู่ตรงนั้นน่ะขอโทษครับ ผมเองครับ อะไรเนี่ย ชูริ อย่าทำให้ตกใจสิ เจ้าหมอนี่เข้ามาอยู่กับพวกเราได้ราวๆเดือนหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ชูริเริ่มมาที่นี่ บรรยากาศในหน่วยก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้วยฝีมือการทำอาหารของเขา เวลามื้ออาหารถึงได้สดใสขนาดนี้ พูดตามตรง ถึงตอนนี้ข้าก็ยังรู้สึกระแวงในตัวชูริอยู่ วันนั้นทำไมเจ้าถึงไปอยู่เนินเขาลินเบลกันแน่นะ สุดท้ายแล้วข้าก็ยังไม่รู้เหตุผลที่ชูริปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันอยู่ดี อาหารที่ชูริทำไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อนเลย เจ้าฝึกฝนฝีมือนี้มาจากที่ไหนกันแน่นะ หรือว่ามีอาจารย์อยู่ที่ไหนสักแห่งงั้นเหรอ ไม่สิ ตอนนี้ไม่ควรพูดอะไรแบบนั้นออกไป หมอนี่ทำหน้าเหมือนกับคนกำลังแพ้อยู่เลยแฮะ ดูเหมือนชูริจะเป็นห่วงที่ข้าออกมาฝึกในป่าคนเดียวทุกคืน เลยรีบตามมาอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังสินะ ไม่คิดเลยว่าจะมีใครคอยห่วงข้าแบบนี้ ชูรินี่นะ ช่างสังเกตเกินไปจริงๆ ส่วนข้าเองก็ยังคงอ่อนหัดอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ตอนนี้ข้ากำลังอยู่ในช่วงตกต่ำแน่ เพราะชูริพูดว่าแค่ได้ระบายออกมาบ้างก็น่าจะดี ข้าก็เลยตัดสินใจจะลองพูดดูสักหน่อย เครื่องมือพวกนั้นน่ะ มันก็สำคัญอยู่หรอก แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พึ่งพาได้จริงๆ ก็มีเพียงฝีมือของตัวเองเท่านั้น ดาบของข้าไม่อาจสร้างผลลัพธ์ได้เท่ากับหินระเบิดเวทเลย ข้าพยายามจะพูดให้สงบที่สุดแล้ว อยากแข็งแกร่งกว่านี้ อยากเร็วกว่านี้ แต่พอพูดออกมา มันก็หยุดไม่ได้เลย ถ้อยคำพรั่งพรูออกมาไม่หยุด พอคิดแบบนั้น ดาบของข้าก็เริ่มทื่อไปเอง จนเผลอพูดออกมาหมดโดยไม่รู้ตัว แล้วข้าก็เพิ่งรู้ตัว ข้าน่ะ อ่อนแอจริงๆ เพราะมัวแต่ร้อนรนเมื่อเห็นเพื่อนร่วมรบก้าวหน้าไปอีกขั้น ข้าอิจฉาที่ลินฉายแววเด่นกว่า หน้าขายหน้ายิ่งนัก ที่ถึงขั้นอิจฉาเพื่อนร่วมรบของตัวเอง ช่างเป็นคนที่แย่สิ้นดีจริงๆ ข้าเนี่ย ในตอนที่ข้ากำลังจมอยู่ในความคิด ชูริก็พูดขึ้นมาเพียงประโยคเดียว คุณครูกะครับ หิวหรือยังครับฮะอะไรกันนะ ชูรินี่ถึงกับคิดว่าปัญหาของข้าก็เหมือนแค่เรื่องเด็กหิวข้าวงั้นเหรอ กันเก็บเองก็คงคาดไม่ถึงว่าชูริจะรับมือแบบนี้ ทั้งที่เป็นเรื่องน่าประหลาดแท้ๆ แค่ได้ฟังหมอนั่นพูด ก็ทำให้ความกังวลในใจดูเล็กน้อยไปทันที นี่ก็คงเป็นฝีมือของชูริแบบหนึ่งสินะ มือที่คุ้นเคยกับการทำอาหารนั้นเฉียบคมเสียจนมีดในมือดูราวกับเป็นดาบที่มีชื่อ ยังไงกันนะท่าทางการเคลื่อนไหวนั่น มันมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดสายตาอยู่แน่ๆงั้นรอสักครู่นะครับ ระหว่างรอจะดื่มไวน์สักหน่อยไหมครับ อ้าว ได้เหรอ ผมคงให้คำแนะนำที่ดีแก่คุณคูกะไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้ามันช่วยให้คุณคิดได้ง่ายขึ้น หรือรู้สึกสบายขึ้นมาได้แล้วก็ ตอนนี้แค่ให้คุณได้พักสักหน่อยก็คงดีแล้วครับ พอได้คุยด้วยจริงๆ ก็เข้าใจเลย ให้รู้สึกสบายใจขึ้นงั้นเหรอ ชูริเป็นคนหัวดี และยังมีประสบการณ์มากพอที่จะเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่นได้ด้วยใจจริง พอเห็นแบบนี้ข้าก็เข้าใจแล้วจริงๆ ข้าดันเคยระแวงคนอย่างหมอนี่มาตลอด พอคิดย้อนกลับไปแล้ว ก็รู้สึกเหมือนใจจะเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลย หมอนี่ตั้งแต่เข้ามาอยู่กับพวกเราก็ต้องแบกรับอะไรไว้มากมาย แต่ข้ากลับไม่เคยคิดจะเข้าใจเลย มัวแต่มองว่าเป็นคนแปลกที่ไว้ใจไม่ได้ แต่ตอนนี้หมอนั่นกลับเป็นคนที่กันเกฟไว้ใจ และยังเป็นเพื่อนสนิทของลินอีกด้วย หมอนั่นอ่อนโยน แขนขาไม่แข็งแรงนัก แต่หัวไว และไม่มีทักษะการต่อสู้เลย เป็นเพียงคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษนัก ข้าเคยคิดมาตลอด ว่านี่แหละคือขีดจำกัดของตัวเอง คิดว่าพรสวรรค์ของข้ามีได้เพียงนี้เท่านั้น ข้าไม่มีพรสวรรค์ด้านดาบเลย รูปร่างก็ไม่ได้ใหญ่โต กล้ามเนื้อก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนอื่น นั่นคือคำพูดที่ข้ามักจะพูดกับตัวเองเสมอ แต่ถึงอย่างนั้น ทุกครั้งที่ผ่านการฝึก ข้าก็รู้สึกได้ว่าตัวเองเริ่มแข็งแกร่งขึ้นทีละน้อย นั่นคือสิ่งที่ข้าภูมิใจ แต่บางทีอาจถึงขีดจำกัดของข้าแล้วก็ได้ ขีดจำกัดอย่างนั้นเหรอ อย่าพูดอะไรน่าเศร้าแบบนั้นสิครับ เรื่องที่ใช้แค่คำพูดไม่กี่คำมาสรุปให้จบง่ายๆแบบนั้นน่ะ มันน่าเศร้าเกินไปนะครับ ดาบของคุณคูกะน่ะ มันงดงามมากเลยครับ ผมคิดว่า ดาบของคุณไม่ได้ถึงขีดจำกัดอะไรหรอกครับ แค่ตอนนี้มันเพียงชนเข้ากับกำแพงก็เท่านั้นเองครับ ดาบน่ะ แต่เดิมก็คือเครื่องมือสำหรับสังหารผู้คนเท่านั้น มือข้าเปื้อนเลือดของผู้คนมานับไม่ถ้วน ผ่านสงครามมาก็ไม่น้อย จนมือทั้งสองนี้ถูกย้อมไปด้วยสีแดงฉาน ทั้งที่มันเป็นดาบของข้าที่ทั้งเปื้อนเลือดและมีแต่ความโสมม หมอนั่นกลับพูดขึ้นมาว่า งดงาม คงเป็นเพียงแค่กำแพงที่ข้ายังข้ามไปไม่ได้เท่านั้นเอง กำแพงงั้นเหรอ ลองเชื่อคำพูดของชูรี่ดูสักครั้ง แล้วลองคิดทบทวนดูอีกที ถ้าดาบของข้าชนเข้ากับกำแพงจริง ก็ต้องมีหนทางหรือท่วงท่าบางอย่างที่สามารถก้าวข้ามมันไปได้แน่ บางทีสิ่งที่ข้ามองข้ามไปตลอด อาจไม่ได้อยู่ที่ใครอื่นเลย แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวข้าเองต่างหาก ถึงเวลาแล้วสินะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เชิญเลยครับ คุณครูกะ โห น่าทึ่งจริงๆ ความกรอบบางของเปลือกนอก รับกับเนื้อที่นุ่มฟูจนแทบละลาย รสของน้ำมันและความหวานจากเนื้อปลาผสานกันจนอบอวลไปทั่วทั้งปาก สุดยอดเลย ข้างนอกกรอบ ส่วนข้างในก็นุ่มฟู ซอสรสเปรี้ยวหวานเข้ากับกลิ่นซันโชได้ดีจริงๆ ดีใจที่คุณชอบครับ ว่าแต่ฝีมือใช้มีดของชูลีนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ เวลาหั่นของที่นุ่มๆนะครับ ผมจะพยายามหั่นให้เหมือนกับลูบมากกว่าฟันครับ ลูบเพื่อหั่นอย่างนั้นสินะ เข้าใจแล้ว ตลอดมาข้าแค่คิดว่าต้องสู้กับพวกที่แข็งแกร่งกว่าด้วยแรงทั้งหมดที่มี เพราะอย่างนั้นข้าถึงได้พยายามฝ่าฟันมันไปด้วยกำลังทั้งหมดที่มี ทั้งที่จริงแล้ว ข้าอาจแค่ฝืนสู้โดยไม่ยอมมองหาทางอื่นก็ได้ แต่นั่นมันไม่ใช่หรอก เพราะข้ามีวิชาดาบที่เป็นของข้าเท่านั้น วิชาที่มีข้าเพียงคนเดียวที่จะใช้มันได้ ข้าได้ผ่านศึกนับไม่ถ้วน ผ่านสนามรบที่เต็มไปด้วยเลือดและเหล็ก และสร้างเทคนิคที่หยั่งรากอยู่ในตัวข้า ไม่ใช่แค่การเสียสละ หรือใช้แรงเข้าปะทะ แต่เป็นวิชาที่เกิดจากตัวตนของข้าอย่างแท้จริง ขอบใจนะชูริ ข้านึกอะไรออกแล้วล่ะ หลังจากนั้นข้าก็ให้ชูริกลับไปก่อน เพราะเจ้านั่นเริ่มเป็นห่วงว่าดึกมากแล้ว ส่วนข้าจึงเริ่มชักดาบออกมาอีกครั้ง ที่ผ่านมาข้าใช้เพียงแรงแขนในการเหวี่ยงดาบ ต่อจากนี้จะลองใช้ทั้งร่างกายแทนดูบ้าง ตั้งแต่เท้า เข่า สะโพก ไหล่ แขน มือ และลำคอ ให้ทุกส่วนของร่างกายส่งแรงต่อเนื่องโดยไม่สะดุดแม้แต่น้อย แล้วถ่ายทอดพลังทั้งหมดนั้นลงไปยังคมดาบโดยไม่ให้สูญเปล่า แต่แค่นั้นยังไม่พอ เพียงแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียว มันก็ยังไม่พอที่จะเข้าถึงแก่นแท้ของการฟันดาบได้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้กระดูกด้วย เข้าใจถึงการเคลื่อนไหวของกระดูก ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ความตึงและแรงส่งจากทุกจุดของร่างกาย ควบคุมทุกอย่าง ทั้งน้ำหนัก ทั้งสมดุล ให้รวมเป็นหนึ่งเดียว การฝึกเงาสะท้อน การต่อสู้กับตัวตนของตัวเอง นี่มันอะไรกัน ดูเหมือนว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าข้าคือตัวข้าในอุดมคติเมื่อครั้งอดีต แต่ตัวข้าในวันนั้นก็ไม่เคยเข้าใกล้คำว่าอุดมคติได้จริงๆเลยสินะ แรงกระแทกเมื่อครู่นั้นมันรุนแรงเกินกว่าที่ข้าจะควบคุมได้ ตอนแรกนึกว่าข้อมือจะปลิวไปแล้วซะอีก แต่ดูเหมือนว่าแค่ตั้งแต่ข้อศอกถึงหัวไหล่เท่านั้นที่ยังชาอยู่ ดาบที่หลุดจากมือไปฟันจนต้นไม้ขาดเกินครึ่ง <laughs> ชูริพูดถูกจริงๆด้วย มันไม่ได้ถึงขีดจำกัดอะไรเลย แค่ชนเข้ากับกำแพงเท่านั้นเอง คืนนั้นข้าฝึกดาบซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่หยุดแม้ชั่วขณะเดียว ในเพียงคืนเดียวข้ารู้สึกเหมือนได้ก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่แค่ก้าวเดียว แต่ไกลออกไปหลายสิบก้าวเลยทีเดียว หลังจากฝึกดาบจนถึงรุ่งเช้าข้าก็ถูกชูริที่เป็นห่วงจนทนไม่ไหวเทศนาอยู่ไม่หยุดเลย ทั้งที่ยังคงยิ้มอย่างอ่อนโยนอยู่นั่นแหละ แต่นั่นน่ะน่ากลัวสุดๆไปเลยนะ แล้วสรุปว่าคุณครูกะแก้ปัญหานั้นได้แล้วเหรอครับ ก็เพราะเจ้านั่นแหละถึงทำให้ข้าเข้าใจได้ ศัตรูมาแล้ว เตรียมหินระเบิดไว้ให้พร้อม เอ๊ะ หัวหน้าคูกะ ไม่ได้ครับหัวหน้า จะบุกเดี่ยวแบบนั้นไม่ได้นะครับ สิ่งที่ข้าเข้าใจในวันนั้น ดาบของข้ามีอยู่สองด้าน ด้านหนึ่งคือดาบแห่งท่วงท่าที่ข้าตื่นรู้ ดาบแห่งความอ่อนโยน อีกด้านหนึ่งคือดาบแห่งพลังที่ข้าเคยใช้มาโดยตลอด ดาบแห่งความแข็งแกร่ง ความเร็วในการโจมตีและการตอบสนองของข้าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้วยจิตใจที่นิ่งสงบและการควบคุมร่างกายอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อเทียบกับตัวข้าในอดีต ตอนนี้มันต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง สุดยอดเลยครับหัวหน้าคูกะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีวิธีต่อสู้แบบนั้นอยู่จริงอะ ทำไป ครั้งนี้ก็ชนะขาดลอยอีกแล้วนะ ทั้งหมดนี้ก็เพราะหัวหน้าคูกะนั่นแหละ สุดยอดจริงๆ หัวหน้าคูกะครับ หัวหน้าคูกะครับ พวกเราขอโทษที่พูดจาเหลวไหลกับท่านมาตลอด ขอโทษนะครับ ถ้าจะพูดแบบนี้มันอาจจะดูไร้มารยาทไปหน่อย แต่ท่านพอจะสอนวิชาดาบให้พวกเราได้ไหมครับ กลับคำได้อย่างสวยเลยนะเจ้าพวกนี้ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะ เพื่อคงไว้ซึ่งความมั่นคงของอาณาจักร พลังในการต่อสู้นั้น ย่อมเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ เมื่ออาณาจักรได้ก่อตั้งขึ้น ก็ได้ถือกำเนิดศาสตร์แห่งการต่อสู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าดาบหรือยุทธศิลปะต่างๆ ถ้าว่าหลังจากนั้นราว10 ปี ศาสตร์แห่งการต่อสู้ส่วนใหญ่กลับค่อยๆเลือนหายไป และในปัจจุบันเหลืออยู่เพียงแค่2แขนงเท่านั้น หนึ่งในนั้นคือสายคูกะ เป็นวิชาดาบที่ถือกำเนิดจากวีรชนผู้หนึ่ง ผู้ที่ได้รับการยกย่องในนามเซนแห่งคมดาบ คูกะยางากิ เมื่อวิชาดาบนั้นถูกเผยแพร่สู่สายตาโลก ว่ากันว่าเหล่าศัตรูทั้งปวงล้วนถูกสังหารลงในพริบตา ราวกับไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ ทุ่งหญ้าที่พืชพันธุ์ยังคงผลิบานเป็นสีแดงเข้มราวกับโลหิตในยุคปัจจุบัน ถูกเรียกขานในเวลาต่อมาว่า ทุ่งสีเลือดบลัสการ์เด้น มีบันทึกกล่าวไว้ว่ามันคือสถานที่ที่กำเนิดจากการสังหารหมู่ของคูกะยางากิ แต่แท้จริงแล้วความจริงของเรื่องนี้ยังคงคลุมเครือ อย่างไรก็ตาม ฝีมือของคูกะยางากินั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีผู้ใดอาจปฏิเสธได้เลย ทั้งที่ได้รับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่แห่งอาณาจักรรวม แต่เขากลับเลือกจะลงสู่แนวหน้าด้วยตนเอง เข้าต่อสู้และปราบศัตรูอย่างไม่หวั่นเกรง เขาเป็นคนที่ชื่นชอบการปลุกขวัญกำลังใจให้เหล่าสหายร่วมรบอยู่เสมอ การกระทำของเขาได้สร้างแรงบันดาลใจกับเหล่าทหารใต้บังคับบัญชา แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เพื่อนบางคนถึงกับส่ายหัวด้วยความอ่อนใจ ว่ากันว่าภายหลังเขาได้กล่าวไว้เช่นนี้ ข้าคิดอยู่เสมอว่าเบื้องหลังของข้าคงมีเพียงซากศพ แต่หมอนั่นทำให้ข้ารู้สึกขึ้นมาได้ ว่าที่อยู่เบื้องหลังของข้ามีชีวิตนับหมื่นนับแสนที่ได้รับการช่วยเหลือไว้ เพราะอย่างนั้นข้าถึงได้สู้แนวหน้าอยู่เสมอ ข้าออกไปเป็นโล่เป็นดาบเพื่อปกป้องทุกคน แนวคิดเช่นนั้นถูกขนานนามในเวลาต่อมาว่า ดาบแห่งการช่วยเหลือ จากดาบที่ใช้สังหารค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นดาบที่ปกป้องชีวิต จนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งดาบที่ช่วยชีวิตมากกว่าปลิดชีพ ซึ่งยังคงสืบทอดมาจนถึงยุคปัจจุบัน และแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวชีวิตของเขาก็ถูกนำไปเล่าขานในละคร บทความและบันทึกมากมาย จนค่อยๆถูกยกให้เป็นตำนาน และได้รับการยกย่องเป็นดังเทพแห่งดาบในยุคต่อมา หลังจากที่เขาวางมือจากศึกและหันไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขามักใช้เวลาเพลิดเพลินกับการตกปลาหรือทำสิ่งที่ชอบ บางครั้งเขาก็จะนั่งดื่มกับเพื่อนเก่าที่รู้จักกันตั้งแต่วัยเยาว์ พูดถึงเรื่องราวเก่าๆอย่างอารมณ์ดี และในทุกครั้งในยามเช่นนั้น เขาจะต้องกินอาจิทอดกรอบอยู่เสมอ แม้ยามชราเขาก็คงเป็นคนกินเก่งดังเดิม เมื่อได้กินอาหารคำโตเต็มปาก ใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของเขาก็จะเปื้อนรอยยิ้มอย่างสุขใจ ว่ากันว่าเขาไม่เคยพลาดอาหารจานนั้นเลยสักวันเดียว